สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดูว่าทำไมฤดูหนาวเนี่ยเราถึงขายผักยากกันเหลือเกิน ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะมาเล่าจากประสบการณ์ของผมผมผมก็ไม่ได้ไปอิงกับใครแบบไหนยังไงหรอกนะครับ ก็ฟังแล้วก็ไปปรับใช้เอานะครับ เพราะว่าผมทำผักสลัดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะผมก็ขายโรงแรมอาหารญี่ปุ่นโรงแรมร้านอาหารญี่ปุ่น ปกติของผมนั่นแหละ แต่พวกนี้ช่วงนี้ผมทำคลิปเป็นฤดูหนาวเนาะน่าจะวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่นะครับธันวาปี หกเจ็ด ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดูว่าทำไมหน้าหนาวเราถึงขายผักเหมือนจะขายยากกันเหลือเกินทำไมมันเรื่องมากจังหน้าหนาวทั้งที่ทำผักง่าย แทนที่จะได้ขายง่ายเนาะแต่มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผมอ่ะมาดูครับ ผักผมก็ช่วงนี้ก็เก็บทุกวันครับ แต่ที่สวนเนี่ยก็จากที่ผมทำคลิปวันก่อนเนาะก็เก็บไปเมื่อเช้าเก็บไปสามหกสิบแปดโลก็ซึ่งช่วงนี้ผักมันหนักเนาะอย่างว่าครับหน้าหนาวเนี่ยมันทำง่าย พอมันทำง่าย ผักมันก็มีเยอะ พอมันมีเยอะ ทุกคนก็อยากขาย พออยากขายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆคนก็จะเล่นเรื่องราคากันเนาะครับ โลละเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้อ่าผมถามเพื่อนๆหน่อยครับที่ดูคลิป ลองคอมเมนต์ดูครับว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนแล้วที่นั่นนะขายผักกันราคาเท่าไหร่ ส่วนของผมผมสวนผมผมก็ขายราคาเดิมนะครับ เพราะผมขายให้ร้านอาหารญี่ปุ่นให้โรงแรมไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทำยากทำง่าย ผมก็ราคาเดียวของผมนี่แหละ เพราะว่าความต้องการผักของผมคือเท่าเดิม แต่เหตุผลที่เราปลูกยากกันในช่วงนี้ ก็เพราะว่าเหตุผลที่เราขายกันยากพวกนี้เพราะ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 ว่ามันมีคู่แข่งทั้งทางตรงและทางอ้อม คือบางร้านใช้ผัก อาจจะใช้ผักอย่างอื่นบ้าง สามารถใช้อย่างอื่นใช้ทดแทนกันได้ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว ไม่ว่าจะเป็นผักที่ปลูกในดินก็มีเยอะ หรือหลายๆคนที่ปลูกหัดมาปลูกผักหันมาปลูกผักสลัดก็เยอะ ดังนั้นพอความต้องการมันมีเท่าเดิม แต่กำลังการผลิตมันเพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องปกติครับ ก็จะไปเล่นกันที่ราคากันซะส่วนใหญ่ ก็เลยทำให้เหมือนว่าฤดูหนาว ผักสวยแต่ไม่ได้ราคา อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่มันทำให้เราขายผักสลัดยากกันในช่วงหน้าหนาว แต่อย่างของผมเนาะคือส่วนของผมนะ ผมก็ขายคือกำลังซื้อผมเนี่ยเท่าเดิม แต่ว่าอย่างฤดูหนาวแบบเนี้ยผมจะไม่ปลูกเยอะในที่สวนนะ ผมจะปลูกแค่จากปกติดูต้นพันธุ์ผมก็ดูได้เนี่ยฮะปกติผมเพาะสี่วันครั้ง แล้วก็ครั้งหนึ่งประมาณครั้งหนึ่งเจ็ดร้อยต้น ช่วงนี้ผมก็เพาะเป็นห้าวันครั้งครับ ครั้งละแค่สี่ร้อยห้าสิบต้น กลมๆแค่นั้นครับ เพราะว่าผักมันโตกว่าเดิม ต้นมันใหญ่ขึ้น น้ำหนักมันหนักกว่าเดิม ถ้าผมเพาะเท่าเดิม แล้วน้ำหนักมันมากกว่าเดิม แต่ตลาดผมเท่าเดิม ผมก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องทำอย่างนั้นว่าผักมันก็จะเหลือ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตามกลุ่มตามอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเจอปัญหาดั้มราคาใส่กัน เล่นราคามันเจ็บตัวครับ มันเจ็บตัวทั้งทั้งสองฝ่าย ทั้งทุกฝ่ายแหละ เพราะว่าเราเล่นราคากัน เราฟาร์มเล็กๆ เล่นราคา ถ้าฟาร์มใหญ่เล่นราคาด้วยงานเข้าเลยนะครับ เพราะทุนเขาเยอะกว่า ดังนั้นอย่างผม ผมก็ขายปกติของผม แต่คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูว่าเหตุผลที่มันปลูกได้แต่ขายยากช่วงฤดูหนาวก็เพราะว่าผักมันโตและมันทำง่าย มือใหม่ก็เยอะ แล้วอย่างผมกำลังการผลิตผม ผมสามารถอัพได้ ในส่วนฤดูหนาว แต่ว่ากำลังซื้อผมเท่าเดิม ผมก็ปลูกในปริมาณที่มันเหมาะกับอัตราการซื้อแค่นั้นนะครับ ในส่วนนี้ ก็ส่วนใหญ่ฤดูหนาว ทำง่ายก็ ผักที่เหลือก็ไปแปรรูปไปอะไรก็ได้นะครับ ว่า หรือมันสักเท่าไหร่แบบไหนยังไง แปลเป็นสลัดโรมั่งนู่นนี่นั่นมั่งก็ลองดูครับ เพราะว่าถ้ามาเล่นกันเรื่องราคาเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ อย่างผมผมขายผักสลัดให้กับร้านอาหารญี่ปุ่นให้โรงแรมเนี่ย ผมก็ราคาเดิมผมไม่ลดไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ช่างฤดูที่ทำยากบางคนร้อยกว่า ร้อยกลางร้อยปลายเรื่องของเขาผมก็ราคาเดิม อย่างช่วงนี้บางคนก็ถูกซะถูกแบบเหมือนเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งเลย ก็เรื่องของเขา เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เรามีลูกค้าก็คือเรามีผักตลอดแค่นั้นเลยครับ ผมก็จะยึดข้อนี้ไว้เสมอ แล้วทีนี้ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำผักสลัด ช่วงที่ทำง่ายแบบนี้ ก็อย่าไปทำมันเยอะลดปริมาณการผลิตหน่อย เพื่อให้ มันพอดีกับตลาดของเราแค่นั้นครับ ถ้าไปปลูกเต็มอัตราเนี่ยโห อย่างผมถ้าไปปลูกเต็มอัตราทั้งของผมทั้งของลูกสวนเนี่ย วันหนึ่งก็น่าจะมีสี่ห้าสิบโล ผมไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนเหมือนกัน <laughs> เพราะมันก็โหดร้ายเหมือนกัน เพราะว่าผมจะเน้นขายช่วงหน้าฝนหน้าร้อนช่วงที่ทำยากๆอ่ะช่วงนั้นจะปลูกเต็มอัตราเลย ช่วงนี้ทำง่ายครับ ก็ดูต้นใหญ่ๆเนี่ยเบอร์เริ่มเลยเนี่ย ดูฝ่ามือผมดูต้น มันก็เลยปลูกง่ายทำง่าย แต่พอถึงฤดูร้อนเราไม่มีผัก อย่าลืมนะครับ ถ้าช่วงนี้เพื่อนๆขายถูก แต่พอไปถึง อีกไม่กี่เดือนเนี่ยผมตีให้ประมาณ กลางเดือนกุมภาแล้วกัน ช่วงนั้นน่ะเริ่มยากแล้วครับ แล้วถ้าเราเคยขายให้เขาราคาต่ำ พอเราจะขึ้นราคา ขึ้นยากนะครับ เวลาเราขายของน่ะ ถ้าลดราคาเราลดง่าย เพราะเราเป็นคนขายไง แต่พอเราไปขึ้นราคาให้ร้านเนี่ย มันยากนะครับ ตอนนั้นก็คิดดูแล้วกันครับ การที่จะมีลูกค้าประจำใช่ว่าเราจะขายถูกขายแพงแล้วมีคนซื้อ มันอยู่ที่คุณภาพผักแล้วก็เขาต้องการผักเรามีผักให้เขา อันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ